สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ดูวิธีการผสมดินไว้ปลูก ต้นไม้ปลูกผักปลูกดอกไม้ที่ต้องการให้เป็นแบบออร์แกนิกนะคะ เพราะปกติดินที่เราเห็นทั่วไปเนี่ยมันจะมีโลหะหนัก ถ้าพืชบางชนิด ที่เขา sensitive หรือเขาอ่อนไหว หรือง่ายต่อการดูดสารพิษหรือดูดโลหะหนักนะคะ เราไม่อยากให้เขาดูดเนี่ยเราก็ต้องผสมดินที่มันเป็นออร์แกนิก ซึ่งตัวอย่างนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เช่นหรือว่าใครต้องการปลูกแคนตัสให้แคนตัสแบบ สวยๆก็ก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันนะคะ ใช้ปลูกดอกไม้ อะไรก็ได้นะคะ เรามาดูส่วนประกอบกัน วันนี้เราจะทำการผสมโดยมิสเตอร์เดวิดค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือ peat moss
Mister David.
นี่คือ peat moss นะคะ ส่วนผสม
Yeah, it's not easy to put it in here. <laughs>
นี่ก็จะเป็นสีขาวๆ นี่ก็จะมี เพอร์ไลท์ เขาเรียกเพอร์ไลท์นะคะ อันนี้ อันนี้เขาเรียก vermiculite นะคะ vermiculite นะ อันนี้จะช่วยในเรื่องแบบ ให้ต้นไม้ของเราสามารถดูดวิตามินได้ดี อันนี้ทำให้ ดินของเรามันโปร่งมีอากาศนะคะ แล้วก็ อันนี้กระดูกป่นนะคะ กระดูกป่นก็จะมีสารอาหารมากมายช่วยให้ต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ อันนี้มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนก็จะมี ประโยชน์ ต่อ ต้นไม้มีสารอาหารจำนวนมากนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็จะเป็นหินภูเขานะคะ หินภูเขาอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่คือหินภูเขานะคะ ช่วยให้ ดินไม่อัดแน่นเกินไปนะคะ ก็มีส่วนประกอบอยู่แค่นี้เรามาดูวิธีการผสม อันแรกที่เราเอาใส่ถังนี่ก็จะเป็นพีทมอสนะคะ พีทมอสใช้ทั้งหมด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งพีทมอสนะคะก็จะเป็นมอสชนิดหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นออร์แกนิกเนาะไม่มีสารเคมี มันจะดีต่อพืชบางชนิดนะคะ ที่จริงดีดีกับทุกทุกชนิด แต่มันจะดีมากสำหรับ เราต้องการ ปลูกพืชที่เราไม่ต้องการให้เขาดูดสารพิษ เพราะว่าในดินนี้ ส่วนมากมันจะมีโลหะหนักนะคะ ถ้าพืชของเรามันดูดโลหะหนักเข้าไปเวลาเรากินมันก็จะมีผลกระทบต่อร่างกายเรา นี่คือสาเหตุทำไมเราต้องมาผสมดินแบบว่า อ่าไม่มีดิน <laughs> เรียกว่าผสมดินปลูกที่ไม่มีดินเพื่อให้ ต้นไม้บางอย่างของเราที่มันเซนซิทีฟนะคะ ต่อการดูดสารพิษ ให้มันสะอาด ให้มันคลีน ให้ให้เราสามารถกินได้อย่างปลอดภัยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเพอร์ไลท์นะคะ ซึ่งจะใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
Or two pots. I hope I have enough. I think it might not.
อันต่อมานะคะก็จะเป็น vermiculite นะคะ ซึ่งจะใช้ how many percent วะ
Well, twenty percent.
อันนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เพอร์ไลท์นะคะ
Oh, this, this one
เราดูใก ล้ๆนะคะ
a bit wet.
มันจะเบาๆมากเลยนะคะ ก็ช่วยให้ต้นไม้สามารถดูดวิตามิน เอาวิตามินไปใช้ได้ดีนะคะ นี่คือคุณประโยชน์ของเขาเนาะ
Mm, yeah, that's okay.
ก็เทลงไปนะคะ เทลงไป
We'll see how much of everything else I have, and then we'll see. Uh, which one is that?
อันต่อมาก็จะเป็นหินภูเขานะคะ ก็ใช้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่สูตรของมิสเตอร์เดวิดนะ แต่ถ้ากรณีที่ เราจะใช้พิเศษเลยสำหรับแคนตัสนะคะ ต้องเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าแคนตัสเขาชอบ เขาชอบความโปร่งมากกว่าต้นไม้ทั่วไปนะคะ ก็คือไปเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่กรณีนี้ เราใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือสูตรของมิสเตอร์เดวิดค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะคะ How many percent?
Twenty. <laughs>
<laughs> ใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันรวมกันได้ร้อยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้สูตรของเขาเนาะ เขาปลูกต้นไม้สวยอะค่ะ มิสเตอร์เดวิดปลูกต้นไม้สวยมาก ก็เลยต้อง ต้องเอาสูตรของเขา มาใช้ประจำ มูลไส้เดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากฟาร์ม เป็นมูลไส้เดือนที่พร้อมผสมนะคะ เป็นมูลไส้เดือนที่พร้อมปลูกแล้วเนาะ อันนี้ที่เราผสมเนี่ยเป็นดินปลูกนะคะ ไม่ใช่ดินเพาะ กรณีที่เราจะเพาะต้นไม้ มันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือจะมีเพียงมูลไส้เดือนกับ พีทมอสนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะใช้ ห้าสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เป็นดินปลูกค่ะ
Philip.
ต่อมาก็จะเป็นกระดูกป่นนะคะ ซึ่งกระดูกป่นนี้ ก็อยู่ที่ว่าดินที่เราทำได้เนี่ย เราจะไปปลูกต้นไม้กี่ต้นนะคะ one one spoon per one pot ไว้
Yes. Three, three, three gallon pot.
ก็คือ อืม
Get out, Philip. Okay, that's enough. Philip!
คือที่เขาทำมาทั้งหมดเนี้ยเขาจะไปใส่ แปดกระถาง ซึ่งแปดกระถางก็คือใส่แปดช้อนนะคะ มันก็ขึ้นอยู่ว่ากระถางที่เราใช้ ใหญ่ขนาดไหน อันนี้ก็จะใช้กระถาง
Okay.
this pot ไว้ we will put in this pot ไว้
Three gallon, ten inch from here to here.
อืม ก็คือกระถางประมาณนี้นะคะ
Mm.
ก็คือไม้บรรทัดหนึ่งเนาะ หน้า เอ่อ หน้ากว้างไม้บรรทัดหนึ่ง เราจะได้ประมาณแปดกระถาง ซึ่งเราก็ใช้ กระดูกป่นแปดช้อนนะคะ ของทั้งหมดเนี้ยเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านต้นไม้หรือว่าสั่งจากอินเทอร์เน็ตได้นะคะ สั่งจาก Lazada Shopee ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยของตัวเองส่วนมากก็จะซื้อมาจากร้านเพื่อนที่เขาเป็นเกษตรนะคะ เขามีทุกอย่างแล้วก็ไปซื้อโดยตรงจากเขา เขาเป็นฟาร์ม ก็ไปซื้อมาจากฟาร์มนะคะ จริงๆเราก็สามารถสั่งอินเทอร์เน็ตได้ แต่ว่า บางทีเราก็ได้ความรู้มาจากเขาด้วย บางทีเราอยากรู้ว่าเออต้นไม้ชนิดนี้ ผสมอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ความรู้จากเขา เราก็เลยเน้นซื้อจาก ฟาร์มของเพื่อนมากกว่านะคะ ทีนี้เราก็มาผสมนะคะให้เข้ากัน
Hey!
ใช้มือผสมเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้มันเข้ากันได้ดี
Isn't this fun, Cloudy? You can take picture of Cloudy, see that looking.
กำลังใจนะคะ มาดูกระบวนการแล้วก็ นู่นทางโน้นก็มี จะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้ผสมดินลงไปเลยนะคะ เหมือนที่เราบอกตอนแรกนะคะ มันเป็นการผสมเพื่อปลูกพืชแบบออร์แกนิก มากๆนะคะ แบบไม่มีสารพิษ ไม่มีสารตกค้าง ไม่มี โลหะหนักนะคะ ถ้าเรา ปลูกพืชทั่วไปหรือพืชที่แบบว่า อย่างเช่นผักสะระแหน่พวกเนี้ย ต้นหอมต้นพวกกะเพราที่ที่เขาไม่ไม่เซนซิทีฟที่เขาไม่อ่อนไหวต่อพวกโลหะหนัก แล้วก็ใช้ดินปลูกทั่วไปได้เลยนะคะ ดินพื้นบ้านเราธรรมดาก็ได้ หน้าดินธรรมดาก็ได้ หรือดินที่เราซื้อกระสอบละ ยี่สิบบาท สามสิบบาท อันนั้นได้เลย แต่อันเนี้ยกรณีนี้เราสำหรับปลูกพืชพิเศษที่แบบว่าเราไม่ต้องการให้เขาดูดโลหะหนัก ซึ่งมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกาย เวลาเรากินเข้าไปมันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ เราจึงต้องผสมดินแบบนี้ แล้วก็มันทำให้ต้นไม้เรางอกงาม เจริญงอกงามได้ดีนะคะ จะทำให้หมดปัญหาเรื่องโรคต่างๆด้วย หมดปัญหาเรื่องสารพิษนะคะ ก็ใกล้เสร็จแล้ว ก็จะคล้ายๆตัวอย่าง ที่เราให้ดูตอนแรกนะคะ
Looks nice, huh? Beautiful soil. Okay.
อันนี้ก็ถือว่าโอเคสามารถนำไป เพาะปลูกได้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากให้ต้นไม้แบบปลอดสารพิษ ไม่มีโลหะหนัก มีความสุขในการกินในการบริโภคก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้นะคะ โดยมิสเตอร์เดวิดค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.